ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะพี่ พี่ยังขับรถคันเก่าอยู่เหรอครับ รถผมเนี่ย มีระบบสั่งงานด้วยเสียงอัตโนมัติด้วยนะพี่ ถ้าพี่ได้ลองอ่ะ รับรอง พี่ต้องขายรถคันนี้ทิ้ง แล้วออกรถใหม่เหมือนผมแน่นอนนะพี่ อ้าวพี่แจง สวัสดีครับพี่ ไม่ได้เจอกันนาน สบายดีไหมพี่
สบายดีฟอร์ดแล้วนี่ฟอร์ดมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
อ๋อ ผม มาออกรถใหม่อ่ะพี่ เป็นไงพี่ สวยไหม เออแล้วนี่ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะพี่ พี่ยังขับรถคันเก่าอยู่เหรอครับ โอ้พี่แจง เปลี่ยนใหม่ได้แล้วมั้งพี่โอ้โห สภาพแบบเนี้ย สนิมขึ้นหมดแล้วมั้ง
รถคันเก่าของพี่อ่ะ มันก็ยังใช้ดีอยู่นะ
ยังใช้ดีอยู่เหรอพี่ โห แต่พี่ รถรุ่นใหม่อ่ะ มันมีระบบสั่งงานอัตโนมัติ สะดวกสบายจะตายนะพี่ ผมว่าพี่เปลี่ยนเถอะ
รถรุ่นไหนอ่ะมันก็เหมือนกันหมดแล้วนะฟอร์ด
พี่จะรู้ได้ไงว่ามันเหมือนกัน นี่พี่ รถผมเนี่ย มีระบบสั่งงานด้วยเสียงอัตโนมัติด้วยนะพี่ ถ้าพี่ได้ลองอ่ะ รับรอง พี่ต้องขายรถคันนี้ทิ้ง แล้วออกรถใหม่เหมือนผมแน่นอนนะพี่
ไม่หรอกฟอร์ด คันนี้มันก็ยังใช้ดีอยู่
อ่า ใช้ดีก็ใช้ดี ตามใจพี่แล้วกัน เออแต่พี่แจงครับวันนี้ พี่มีธุระที่ไหนหรือเปล่าครับ
อืมก็ ไม่มีนะ
เอองั้นดีเลย ไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ ไม่ได้เจอกันนานนะพี่ ไป ไปทานข้าวด้วยกันนะพี่
เออเออก็ได้พี่ก็ว่า จะไปกินข้าวอยู่พอดีอะ
งั้นดีเลย แต่ เอารถผมไปนะ พี่จะได้ลองดูระบบสั่งงานด้วยเสียงอัตโนมัติไงพี่ รับรอง พี่ต้องชอบ แล้วก็พี่ต้องขายรถคันนี้ลำออกรถใหม่แน่นอน ไป
อืม
ทางนี้เลยครับ เชิญครับพี่
เอ้า พี่แจงสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
อันนี้ไม่เจอกันนานเลยอะสบายดีไหมคะ
สบายดีจ้า บีมาด้วยเหรอ
ค่ะ อ๋อนั่งยิ้มทำไมนั่งยิ้มทำไมสตาร์ทรถสิ
จ้าจ้าจ้าสตาร์ทรถจ้า
โอ้
จ้าจ้าจ้าสตาร์ทรถจ้าได้จ้า
เปิดแอร์ด้วยร้อน
จ้า
หิวก็หิวเนี่ย
เปิดแอร์ให้แล้วนะจ้า
ไปสิเปิดไฟเลี้ยวออกไปสิ
จ้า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 
เอาแล้ว คาดเข็มขัดด้วย คาดเข็มขัด
จ้าจ้าจ้าได้จ้าได้จ้าได้จ้าจ้า อ่าเรียบร้อยแล้วจ้า
ออกไป
ผ่านแล้วจ้า จ้า
ดูทางด้วย รีบขับไปสิ
จ้าจ้า
ไม่เห็นเราอยู่กลางถนนเนี่ย เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูกละหน้าเนี่ยค่อยๆ
จ้า ค่อยๆเบาๆจ้าได้จ้า
เบาๆ
เบาๆเบาจ้าเบาแล้วจ้าเบาแล้วจ้าเบาแล้วจ้า
ขับไปขับตรงๆโอ๊ยอะไรเนี่ยระวังจะชนนะเนี่ยติดนี่นี่
จ้าจ้า
ขับอะไรของมันวะเนี่ยระวังด้วยสิ
จ้าได้จ้าได้จ้า
เนี่ยขับรถยังไงวะ โอ้ย โมโหหมดหิวก็หิว ไปตรงไป ขับตรงๆได้ไหมจะเอียงทำไมเนี่ย
อ่า ได้จ้าได้จ้าตรงๆจ้าตรงๆจ้าขับตรงๆจ้า
ระวังระวังลูกระนาดระวัง
จ้า
เบาๆเหยียบเบรกเหยียบ ก็เหยียบเบาๆได้ไหมล่ะ
เออ จ้าได้จ้าเบาๆแล้วจ้าเบาๆจ้า
ไม่ได้ดั่งใจเอาซะเลย ขับไปสิจะรออะไรล่ะขับขับเบรกเบรกอยู่นั่นแหละหิวเนี่ยรู้ไหมว่าฉันหิวพี่แจ๊คก็หิวแล้วเนี่ยเร็วๆ
จ้าจ้าได้จ้า
พี่ไม่หิวพี่ไม่หิวเลยค่อยๆขับไปก็ได้พี่พี่ไม่รีบด้วย
ไม่เป็นไรพี่แต่บีหิวหิวไส้จะขาดแล้วพี่ขับไปสิขับตรงไปสิตรงตรง
ตรงๆจ้า
ขับเลนคนอื่นทำไมล่ะ
จ้าจ้าจ้าตรงๆจ้าตรงๆแล้วจ้า
ขับไป
ตรงแล้วจ้า
ตรงตรงพี่ฟอร์ดตรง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 
ตรงๆจ้าตรงๆจ้า
ตรงตรงช่องสิ
อ่าอ่าจ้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 า
เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ
ตรงแล้วนะ
เออเออเออเข้าไปเข้าไป
จ้า
เข้าไป เออโอเคจอดจอดจอด
อ่าอ่าจอดจอดจอดจ้ะเบรกจ้ะ
ไป
จ้า
ดับเครื่อง ปลดล็อกประตูด้วยสิของฉันน่ะ
อ่าจ้าจ้าจ้าปลดล็อกจ้าปลดล็อกโอเคจ้าปลดล็อกแล้วจ้า จ้า
ล็อกรถด้วย
อ๋อได้จ้ะ
ไปค่ะพี่แจงไปไปค่ะไปไปกินข้าวกันนะพี่ โอ้ยพัดลมพัดลม พี่แจง เดี๋ยวเข้าไปนั่งรอในร้านไปเลือกโต๊ะก่อนเลยนะคะเดี๋ยววีขอไปเข้าห้องน้ำก่อน พี่บอด เลือกโต๊ะดีๆนะเอาที่สวยๆวิวติดหน้าตรงหน้าต่างก็ว่าไป
ได้จ้าเดี๋ยวพี่เลือกวิวสวยๆนะ
อืม
เป็นไงล่ะพี่ ระบบสั่งการด้วยเสียงอัตโนมัติอะ อึ้งไปเลยละสิ
อึ้งเลยละสิฉันนี่ทำตามทุกอย่างเลยนะ โอ้ยเนี่ยระบบสั่งการด้วยเสียงของแกเนี่ยคงมีคันแกนะคันนี้คันเดียวบนโลกแหละ
โอ้พี่ ผมว่ามันคงจะไม่มีคันเดียวหรอกมั้งพี่ลองไปถามถามดูสิอาจจะมีอีกหลายคันนะพี่ผมว่า
อุ้ยแล้วชวนฉันขึ้นรถเนี่ยระบบสั่งการด้วยเสียง เสียงเมียแกนะสิโอ้ยนี่ฉันนะลุ้นตลอดทางเลยมันบอกให้สายฉันก็อุ้ยหาไฟเลี้ยวใหญ่เลย เข็มขัดนิรภัยฉันรีบเสียบเลยกลัวมันด่าโอ้ยแล้วนี่รถแกผ่อนหมดนะเวรกรรมแกก็ยังใช้ไม่หมดแล้วนะฟอร์ดรู้ไหม โอ้ย
ก็ใช่เลยสิพี่ ผ่อนรถหมดอะ เวรกรรมยังไม่หมดนะพี่
ฉันเชื่อแกเลยเนี่ยสั่งงานด้วยเสียงขยันสั่งจริงๆเลยหูนี่แทบจะดับเลยเนี่ย เฮ้ยไปไปไปฉันหิวแล้ว
ไปไปพี่ไปไปกินข้าวกันดีกว่า
โอ้ยฉันเหนื่อยแทนมันจริงๆระบบสั่งการแกเนี่ย โอ้ย
พี่
สั่งจังเลยอ่ะโอ้ยตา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 ย